ไอโอดีนแทนคราบสกปรกนะครับ มาใส่แก้วทิงเจอร์ ไอโอดีนนะครับออกยากมาก ครับยังไม่พอ เราจะทำการใส่แป้งมันเข้าไปด้วยนะครับแป้งมันนี้แทนคราบฝุ่นละอองนะครับ ใส่เข้าไป เพื่อทำให้คราบสกปรกฝังแน่นในใยผ้าให้ลึกเข้าไปอีกนะครับเพื่อเป็นการยากต่อการ ขจัดคราบสกปรกของผงซักฟอกทั่วไปนะครับจะดำปีเลยทีนี้เรามาดูกัน สาธิตกับเสื้อที่ใส่ชัดๆเลยพร้อม5 4 3 2นี่ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงแบบนี้ขึ้นมาจะทำยังไง นี่ครับ หมดแก้ว ทิงเจอร์ไอโอดีนนี่ให้ฝังลึกเข้าไปในใยผ้าให้มากๆฝังให้แน่นๆนี่เลย และเราจะทำ ผงซักฟอกละมุนอีกแก้วหนึ่ง นะครับน้ำเปล่าในนี้น้ำเปล่า ดูให้ดีนะครับ1แก้วน้ำเปล่านะครับ1แก้ว ใส่ ผงซักฟอกที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับ1ช้อน นะครับ และคนให้เข้ากันให้ผงซักฟอกละลายนะครับละมุนจะเป็นเอนไซม์นาโนเทคโนโลยีผงซักฟอกที่ใช้เอนไซม์ถึง3ตัวรวมถึงระบบ silver nano นะครับในการทำลายแบคทีเรียและเชื้อรานะครับแช่ผ้าไม่เหม็นบูดไม่เหม็นเน่านะครับตากผ้าในที่ร่มได้รวมถึงมีส่วนผสมของน้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับและน้ำหอมสุดยอดน้ำหอมจากสถาบันวิจัยจีโวดันสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์บริษัทที่วิจัยน้ำหอมมายาวนานกว่า250 ปีนะครับอันดับหนึ่งของโลกมาดูคุณภาพของผงซักฟอกละมุนว่าจะเอาคราบสกปรกที่หนาแน่นขนาดนี้ออกไหมนี่คือคราบของทิงเจอร์ไอโอดีนพร้อมนะครับ ดูให้ดี เราจะทำการเทแล้วนะครับ
ว้าว
ละมุนไม่มีโซดาไฟเพราะฉะนั้นไม่กัดมือนะครับ ถ้ากัดมือจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็ลูบแค่นี้พอ ถ้าเป็นคราบฝังแน่นให้เราแช่นะครับให้เราทำการแช่2 วัน 3 วันก็ได้นะครับถ้าคราบฝังแน่นมากๆนะครับ บริเวณนี้จะเป็นเสื้อขอบเสื้อที่หนามากนะครับต้องใช้เวลานิดนึง ครับ และเดี๋ยวเราจะล้างน้ำเปล่าตามอีกน้ำหนึ่งนะครับ ละมุนซักผ้าเด็กอ่อนได้ด้วยเพราะว่า ไม่มีโซดาไฟ ไม่กัดนะครับแล้วก็ค่าเอนไซม์ของละมุนในเอนไซม์ของละมุนนี่สามารถย่อยโปรตีนย่อยคาร์โบไฮเดรตได้ด้วยนะครับแล้วก็อ่อนโยนสำหรับเด็กอ่อนสบายมาก เอาละ และเราก็ล้างน้ำเปล่า ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ผ้าสีจะสีสดหนักกว่าเดิมและก็ผ้าขาวก็จะขาวจั๊ว ไม่ทำลายสี